คนมาคือช่อง Earth Channel เป็นช่องใหม่ของเรานะ เราเพิ่งทำคลิปได้คลิปเดียว คลิปแรก นี่คือคลิปแรก เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่เราทำเองนะผม อันนี้มันก็จะแบบเละๆหน่อยเพราะไม่รู้จะทำอะไรนะ นี่ก็จะเป็นสกุชชี่ที่เราทำเองนะ เป็นสกุชชี่แบบนี้ slow นะอันนี้ slow สุดแล้ว นี่นะ นี่นะ slow ไหม เอาใหม่ นี่นะ slow มาก โฟกัสอีก slow นะ โฟกัสแล้วสกุชชี่ที่ slow ที่สุดคืออันนี้นะ เป็นที่เราทำเองนะ แล้วถุงอันนี้มันเป็นถุงคุกกี้นะทุกคน แล้วก็ถุงคุกกี้ที่เรากินหมด แล้วก็เอามาใส่เป็นถุงยูนิคอร์น อันนี้คือสกุชชี่อันแรกที่เราทำนี่นะ เป็นขนมปัง แบบนี้ slow อยู่นะ ถ้าอยู่ในถุงอะ ถ้าอยู่ข้างนอกไม่ slow แล้วก็เป็นสกุชชี่ที่เราแบบ ตอนนั้นอะคือฟองน้ำหมด แล้วก็มีชิ้นเล็กๆ ก็เลยตัดมาเล่นๆดู ก็ทำเป็นชีสเลยแล้วกัน slow มากอะอันนั้นอะอันเนี้ยตอนนั้นอะมันก็ยัง slow อยู่นะ แต่มันตำหนิเยอะแยะเลย ต่อไป อุ้ย ถ้ารีวิวเร็วหน่อยก็ขอโทษด้วยนะ เพราะเราจะต้องไปเรียนอะไร แยมโรลช็อกโกแลตนะ เป็นแยมโรลช็อกโกแลตที่ทำเองนะ เป็นกล่องข้าว เอามาทำเป็นกล่องสกุชชี่ตำหนิอะทุกคน ตอนนั้นมันยังไม่มีตำหนินะเนี่ยตรงเนี้ยตำหนิเนี่ย มีตำหนิแล้ว ตอนนี้ไม่มี slow นะ ชิ้นใหญ่ ฟังตอนมันกรอบๆ ไม่ต้องฟังไอ้เสียงลมแฟบนะ นี่ slow ไหมล่ะเนี่ย สโล นี่เป็นกระเป๋า เอ๊ะกระเป๋าอีก แยมโลนะ แยมโล เป็นสกุชชี่ที่เราทำเอง แล้วมันก็มีชิ้นเดียวในโลกเพราะทำเองนะ ไม่รู้ทำเพื่ออะไร อันนี้ slow สุดแล้วชอบ แต่ไม่สุดถ้าระบายสีสุดมันก็จะชอบ ต่อไปก็จะเป็นซาลาเปาที่เราทำเอง เหมือนซาลาเปามันจูนะ เราก็จะตั้งชื่อให้มันว่าซาลาเปามันจู นี่นะ เนี่ยเราออกกาวทาเยอะๆมันก็แบบไม่ค่อย slow ละ ตอนนั้น slow นะมันแข็ง อะ มันแข็งโป๊กเลยอะ นี่ slow ละ slow นะถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าสกุชชี่กระเป๋าหมา เนี่ยครับมันจะมีหมาอยู่ข้างใน นะทุกคนไปหนึ่งนะ สวัสดีทุกคนเราก็จะมาเอาน้องมาด้วยนี่คือน้องจินสวัสดีครับยัง ช่องเรามันจะมีทั้งสองช่องนะช่องนี้คือช่อง Earth Channel แต่ช่องต่อไปคือ Earth Jin Channel นี่คือน้องจินน้องจินก็จะอยู่ในช่องนั้นด้วยเพราะมันเป็นช่อง Earth Jin Channel น้องเพิ่งอาบน้ำเสร็จน้องยังไม่ได้อาบนะน้องอย่าเล่นสกุชชี่สิ เราต้องเอาสกุชชี่หรือของเล่นอะไรแอบน้องน้องจะเห็นแล้วน้องก็จะเอานะ โอ๊ย นี่ใครเนี่ยท่านผู้ชมสวัสดีครับยังสวัสดีครับ สวัสดีครับ11 เดือนนะทุกคนสวัสดีครับ ช่อง Earth Jin Channel ท่าก็จะเป็นนี้ สวัสดีครับมาพบกับช่อง Earth Jin Channel หรือว่า Earth Jin Channel โอเค บ๊ายบายครับยังบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ช่องเราน้องจินก็ออกด้วยนะน้องจินออกทั้งสองช่องแล้วก็ออกทั้งสองช่อง นี่น้องจินชอบตุ๊กตาตัวนี้แต่ บ๊ายบายครับยังบ๊ายบายน้องยังเดินไม่ได้แต่พูดนิดหน่อยนะฮะ ก็จะ ดื้อนิดหน่อยครับโอ้ย ยืนยังยืนไม่ได้เลย อ่ะ นี่ใครเนี่ย นี่ตรงกล้องเนี่ย เมื่อกี้เรารีวิวเอ้ยเรารีวิว ตอนนั้นเราก็ ตั้งแบรนด์ตัวเองไป Earth Channel นี่กระเป๋ามาเป็นสกุชชี่กระเป๋า ไม่ slow นะ ไม่ slow slow นิดหน่อย slow แล้วก็คืนมา อันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่ที่เราทำเองแต่มันจะเป็นสกุชชี่ แบบ อันนี้เราชอบ คือวันนั้นนะเราไปซื้อเหมือนมีลูกค้าเอาขนมมาให้ เป็นคุกกี้ แล้วถุงคุก แล้วอันนี้เป็นถุงใส่คุกกี้ แล้วมันเป็น ถุงแบบ อะไรนะ มันเป็นแบบแพ็กเกจสวยแล้วก็เลยเอามาทำเป็นแพ็กเกจสกุชชี่แล้วมันมีแบบถุงอันนี้อีกอันหนึ่งอยู่ในถุงคอลเลคชันสกุชชี่เรา เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมารีวิวคอลเลคชันสกุชชี่เรานะอันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่เราทำ slow นะ ชอบนี้สุดแล้ว เนี่ย slow เดี๋ยวลองดูนะ ไหนวะเดี๋ยวมันจะขึ้นนานไหม สโลว์มากอ่ะ อันเนี้ย แต่แบบตำหนิเริ่มมีแล้วนะ เดี๋ยวขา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 ว จะบีบไหม ปี๊บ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 ไม่บีบไม่ได้ เออ น้องจริงเขาก็แบบเก่งมาก เดี๋ยวคลิปหน้าเรามีอะไร เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันนะ อันแรกเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าอันไหนเรา ทำอันแรก อันนี้เราทำอันแรกที่เราบอกไปเมื่อกี้ก็ จะโปร นะ อันแรกที่เราทำ อันที่สองก็จะเป็นอันนี้ ซาลาเปามันจูที่เราทำ แบรนด์ earth Channel อีกแล้ว ทุกที่เรารีวิวเมื่อกี้สกุชี่หมดเลยอะคือสกุชี่ด้านหลังก็จะเขียนว่า earth Channel เห็นไหม แล้วมันก็ไม่ใช่แบรนด์เรา เพราะเป็นชื่อเรา ไม่มีคนยาว ถ้ามีเสียงแบบก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่ามันจะพัดลมพัดลมอยู่ นี่นะ สวย อันที่สองที่เราทำ ไปหนึ่งแล้วทุกคน มีเสียงพัดลม มาแล้ว นะ ซึ่งเสียงพัดลม เราใช้โทรศัพท์ถ่ายนะ แต่เราไม่รู้ว่าจะตัดต่อตรงไหน เพราะเราไม่รู้ นะเราก็ตัดคลิปแรก อันนี้อันที่สอง อันที่สามเป็นอันไหนวะ อันนี้อันที่สาม ที่สาม ก็แบรนด์ Channel ที่วันนั้นนะคือเราก็ทำมั่วๆแล้ว ก็จะทำเป็นแล้วว่าวันนั้นอะไม่ทราบ จะทำเป็นอะไรสักอย่างอะแล้วเราก็ไม่รู้นึกไปนึกมา ก็จะทำ ก็เลยระบายสีม่วงๆก็จะทำเป็นอะไรไม่รู้ ไปไปมามาเฮ้ย วันนั้นก็ลืมเลย พอทาสีดำตรงนี้เสร็จปุ๊บ อ้าว จะทำอะไรวะ เลยทำกระเป๋าหมาเลย จะทำอะไรไม่รู้วันนั้นจะสวยอยู่แล้ว อ๋อ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่รู้ ไม่รู้ มันจะเป็นซาลาเปา ซาลาเปาสายรุ้ง Channel แบรนด์ อันที่สาม เป็นอันนี้ วันนั้นอะคือเราไม่มีสกุชชี่จะทำแล้วตอนนั้นเราบ้าสกุชชี่เราก็เลยอยากทำสกุชชี่ ก็เลยทำปุ๊บ เลยตัดมาว่า จะตัดเป็นลูกเต๋า แต่ตัด ก็เลยกลายไม่มีสีขาวแต่มีสีดำ มีสีเหลือง ก็เลยเอานี้แหละ นี่มันมีตำหนิตรงนี้เห็นไหม ไม่โฟกัสอ่ะ เนี่ยตรงนี้มันจะมีตำหนิ ตรงนี้มันจะมีตำหนิจะเป็นแบบฟองน้ำที่หยดออกมาเพราะว่าตอนนั้นเหมือนทิชชู่จะหมดด้วย หมดแม่งทุกอย่างเลย อันนี้ slow สุดแล้ว แบบ slow แต่ตำหนิเยอะ ก็แบรนด์ earth Channel เหมือนเดิมอะไรไม่รู้เนี่ยไอ้ บ้ามากเลย อันที่6 อันที่3 5อันที่5 earth Channel อีกแล้ว แต่เราใช้กล้องถ่ายอ่ะมันอาจจะแบบเบลอๆหน่อยนะ มันอาจจะแบบเบลอๆ ได้ยินเสียงไหม ต้อง slow เร็วๆหน่อยถ้าเราอยากให้มัน slow เร็วๆเราก็กาง แต่ถ้าบีบใหญ่แบบบุกเกินก็ฟัง ไม่ต้องฟังหรอก แต่ชอบอันนี้เพราะมัน slow อันเนี้ยวันนั้นอะคือไปดูพี่เขา ที่รีวิวมาทั้งหมดเนี่ย ใช้กระดาษกับกาวกระดาษกับกาวและอันนี้ใช้ ไม่ใช่กาวใช้กาวสองหน้าแล้วก็กระดาษทิชชู่ ที่จริงต้องใช้ กาวสองหน้าใช้กระดาษ ไม่ต้องใช้กาว อันที่6เป็นแบบนี้ อันเนี้ย เป็นแบรนด์แต่เขาเล็กเป็นแบบ เป็นที่เก่งที่สวยที่สุดแหละ เราทำได้แค่6 ทำได้แค่ วันนั้นเผลอ ไป แล้วก็ไอสีน้ำตาลเผลอ อันนี้ก็ใช้ กาวสองหน้ากับกาว กับกระดาษทิชชู่ มันเป็นสกุชชี่ที่เราทำแล้วแบบชอบมากรู้สึกว่ามันแบบ ใหญ่ดีไม่เคยทำอะไรใหญ่ๆ อันเนี้ย อันเล็กๆเนี่ย อันเนี้ยเราว่าอันที่เราตัดแบบตัดแล้วเร็วที่สุดอะคืออันนี้ อันที่เราตัดแล้วแบบว่าเร็วที่สุดคืออันนี้ อันแรกเราตัดประมาณ5 นาทีเสร็จแล้ว แล้วก็ทากาว ทิชชู่แค่นั้นแป๊บเดียว นะ แล้วก็อันที่สองเร็วสุดก็อันนี้ อันแรกเร็วสุด อันที่สองเร็วสุด อันที่สามก็จะเป็น อันนี้ อันนี้ อันที่ห้าก็จะเป็นอันนี้ เอ้ย อันนี้ อันนี้ อันที่สี่ อันที่ห้า อันที่หก แล้วก็อันที่เจ็ด ที่เล็กสุดแล้วมันก็ slow สุด แรกๆอย่าง slow อ่ะ โอ้โห นานมากกว่าจะหยุด slow ได้นะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับ วันนี้เราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใต้คลิปนี้นะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาดูกันเยอะๆนะ ทุกคนอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปนะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ใต้คลิปนี้ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปตัดคลิปก่อนนะ โอเค บ๊ายบาย ไปเรียนออนไลน์ก่อน บาย ใครเรียนออนไลน์อยู่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะว่า เรียนแล้วเป็นยังไงบ้าง โอเค บ๊ายบาย